สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราจะพาทุกคนมาทำการขยายพันธุ์ แล้วก็เปลี่ยนกระถางให้กับ Indoor plant หรือต้นไม้ในบ้านด้วยกันกับเรานะคะ ต้นแรกที่เห็นนะคะก็คือต้น spider plant นะคะ หรือเศรษฐีเรือนในนะคะ ส่วนถัดมานะคะก็คือพลูด่างหรือว่า devil ivy นะคะ ส่วนต้นนี้นะคะก็คือ Necklace Jade และถัดมานะคะก็คือ Hanging Heart นะคะ ดูไม่ค่อยดีเลยนะคะ เพราะดินเขาเก่ามากๆแล้วนะคะ ส่วนต้นนี้นะคะก็คือต้น Peace Lily นะคะ ต้นนี้ก็คือพลูด่างที่เรา grow root นะคะ ปักชำเขาไว้ในกระถางนะคะ ส่วนต้นนี้ก็ Peace Lily เหมือนกันนะคะ มีหลายต้นเลยนะคะ เราซื้อมาต้นเดียวแล้วเราก็ได้ทำการขยายพันธุ์เขาไว้เยอะเลย สิ่งที่จะเตรียมนะคะก็จะมี Sea Salt นะคะ Indoor Potting Mix นะคะ ดินที่ผสมมาแล้วนะคะสำหรับ Indoor Plants แล้วก็จะมีปุ๋ยเม็ดและที่เห็นยาวๆนี้นะคะก็คือ ไม้นะคะ เราจะใช้เทรนแล้วฝึกเขานะคะ ฝึกต้น devil ivy หรือว่าพลูด่างนะคะให้เขาเลื้อย ไต่ขึ้นไป ตามเชฟของไม้นี้นะคะ ให้ไต่ขึ้นสูงๆเลยค่ะ ต้นแรกที่เราจะทำการ เปลี่ยนดินนะคะ แล้วก็แยกเขานะคะ ก็คือต้น spider plant หรือว่าเศรษฐีเรือนในนั่นเองนะคะ จะเห็นได้ว่าเขามีอยู่2กอนะคะ เราก็จะทำการ แยกเขานะคะ แล้วก็จะปลูกเขาลงคนละกระถางเลยนะคะ นี่ก็คือการขยายพันธุ์แบบง่ายๆเลยนะคะ ประหยัดแล้วก็ ไม่ต้องไปเสียสตางค์ซื้อใหม่เนาะ รากเขาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ง่ายมากๆเลย ค่ะต่อมานะคะ เราก็จะเอาขุยมะพร้าวนะคะ รองก้นกระถาง แล้วก็เอาดินใส่แล้วก็ทำการปลูกเลยค่ะ กระถางถัดมานี่นะคะ จะเห็นว่าเราปลูกพลูด่างเอาไว้นะคะ เขาไม่สวยนะคะ เราก็เลยจะเอาเขาออกนะคะ เราโกรรูทเขานะคะ รากเขายาวมากๆเลยนะคะ เราขยายพันธุ์เขาไว้นานแล้วนะคะ แต่ว่าดินรู้สึกว่าจะไม่ค่อยดีใบเขาก็เลยเหลืองมาก เราก็จะเอาเขาไปปลูกลงในกระถางอื่นนะคะ ส่วนกระถางนี้เราก็จะมาปลูกต้นเศรษฐีเรือนในแทนนะคะ โอ้โห ดูรากยาวมากๆเลย ค่ะเหมือนเดิมนะคะ ก็ใส่ขุยมะพร้าวแล้วก็ใส่ดินแล้วก็ทำการปลูกเช่นเดียวกับกระถางใบแรกนะคะ ที่เราปลูกเนาะ ค่ะมาดูกระถางนี้กันบ้างนะคะ นี่ก็คือเศรษฐีเรือนในนะคะ เป็นต้นแม่เขาเลยนะคะ เราแยกต้นเล็กๆนะคะ ก็มาจากต้นแม่นี้แหละค่ะ เขาก็ออกดอกให้เราชมแล้วนะคะ เขาเรียกว่า spiderling นะคะ หรือว่าลูก แมงมุมนะคะที่นี่นะคะ ก็มีดอกมาให้ชมก็สวยนะคะ ดูรากเขานะคะแน่นเชียวค่ะ เราก็จะทำการ เอาดินเก่าออกนะคะ แล้วก็ใส่ดินใหม่ให้เขานะคะ เพื่อให้เขาสดชื่นขึ้นเนาะ สังเกตดูรากนะคะ รากเขาแน่นแล้วก็ยาวมากๆเลยนะคะ เราก็จะทำการทริมนะคะ หรือว่าตัด รากเขาให้สั้นลงนะคะ เพื่อให้มีการระบายน้ำที่ดีนะคะ ก่อนที่เราจะนำเขาลงในกระถางนะคะ แล้วก็ใส่ดินใหม่เนาะ ค่ะทุกคนเห็นดอกเขาไหมคะ ดอกเศรษฐีเรือนในนะคะ เราตัดเขานะคะ แล้วก็ใส่เขาไว้ในแก้วน้ำนี้นะคะ ก็เราจะมาทำการขยายพันธุ์ให้ทุกคนดูนะคะ อีกวิธีหนึ่งซึ่งง่ายมากๆเลยนะคะ เราก็เด็ดดอก หรือว่าต้นเล็กๆที่เห็นนี้นะคะ เราก็ตัดเขานะคะ แล้วก็นำเขาลงมาปลูกในกระถางใบเล็กๆนี่นะคะ เพื่อให้เขาเจริญเติบโตกลายเป็นต้นเศรษฐีเรือนในต้นใหญ่ในอนาคตนะคะ วิธีนี้ก็เป็นวิธีการขยายพันธุ์อีกวิธีหนึ่งซึ่งง่ายมากๆเลยนะคะ ใครที่มีต้นเศรษฐีเรือนในอยู่ในบ้านนะคะ ก็ลองสังเกตกันดูนะคะ นี่ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะคะที่ง่ายและก็ประหยัดมากๆเลยค่ะ ค่ะกระถางนี้นะคะก็คือพลูด่างนะคะ เราก็จะเปลี่ยนดินให้เขานะคะ เอาเขาออกยากมากๆ แล้วก็ต้องใช้ ตัวช่วยนะคะ รากเขาแน่นแล้วก็ยาวมากๆเลยค่ะ ค่ะต้นพลูด่างนี้นะคะ ก็ขยายพันธุ์ง่ายมากๆเลยนะคะ เพียงแค่ตัดเขานะคะ แล้วก็ใส่ลงในน้ำรากเขาก็จะงอกนะคะ ซึ่งง่ายมากๆเลยค่ะ ต้นนี้นะคะเราซื้อมา ตอนที่เขายังเล็กมากๆเลยนะคะ ประมาณนิ้วชี้หนึ่งนะคะ ตอนนี้ก็ยาวมากเลยค่ะ ปลูกง่ายเลี้ยงง่าย แล้วก็ไม่ต้องรดน้ำเยอะค่ะ เขาก็สวยได้นะ ค่ะต่อมานะคะ เราก็จะมาปลูกต้นพลูด่างลงในกระถางสีขาวนี้นะคะ แล้วเราก็จะทำการเทรนเขานะคะ ให้เลื้อยไป ตามเชฟของไม้นี้เนาะ ค่ะที่เห็นนี้นะคะก็คือต้นลิ้นมังกรนะคะ หรือว่าต้น snake plant หรือ mother in law tongue นั่นเองนะคะ เราก็ตัดแต่งรากเขานะคะสักเล็กน้อย เพราะว่ารากเขารู้สึกว่าจะยาวไปเนาะ จะเห็นได้ว่าเขามีต้นใหม่งอกมาแล้วนะคะ ต้นลิ้นมังกรนี่ก็ปลูกง่ายมากๆเลยนะ เพราะว่าไม่ต้องรดน้ำเยอะเขาก็อยู่ได้นะคะ เราก็จะปลูกร่วมกันกับ ต้นพลูด่างเนาะ ก็จะทำการเทรนพลูด่างให้เลื้อยตามไม้นี้ เราคิดว่าเขาก็น่าจะสวยดีนะ ค่ะและนี่นะคะก็คือปุ๋ยเม็ดนะคะ ที่เราจะโรยเขาในกระถางนี้นะคะ ก็ใส่ประมาณหยิบมือหนึ่งนะคะ เขาก็จะช่วย ให้สารอาหารนะคะ ให้เขาเจริญเติบโตได้ดีเนาะ ค่ะต้นที่เห็นนี้ก็คือต้น Peace Lily นะคะ ปลูกง่ายมากๆ แล้วก็ทนทานมากๆเลยนะคะสำหรับมือใหม่เราแนะนำเลยนะคะ ต้นนี้ก็คือต้นแรกนะคะ ที่เราซื้อมาปลูกเลยเนาะเพราะว่าเราคิดว่าเขาปลูกง่ายมากนะคะ ก็ลองปลูกเขาดูก่อนนะคะ สวยนะคะ แล้วดอกเขาก็สวยมากๆเลยนะคะ ก็ตัดแต่งใบที่ไม่สวยออกนะคะ แล้วก็ดูระบบรากนะคะ ถ้ายาวไปก็เล็มเขาสักเล็กน้อยเนาะ ค่ะต้น Peace Lily นะคะ เขาชอบน้ำน้อยนะคะ เราให้น้ำประมาณ 3 อาทิตย์ครั้งเขาก็อยู่ได้นะคะ แล้วก็ให้ปุ๋ยเม็ด ละลายช้านะคะ ทุกๆ 6 เดือนเนาะเขาก็จะสวยนะคะ ส่วนต้นนี้นะคะก็ Peace Lily อีกแล้วนะคะ ต้นสุดท้ายแล้วคงไม่เบื่อกันเนาะ ก็ปลูกเหมือนเดิมเลยนะคะ ใส่ในกระถาง ใส่ปุ๋ยเม็ด แค่นี้นะคะ Indoor plant ของเราก็จะเจริญเติบโตได้ดี แล้วก็สวย แล้วก็ให้ความร่มรื่นนะคะเวลาเราอยู่ในบ้านนะคะ ค่ะ ต่อมานะคะก็รดน้ำให้ชุ่มเลยค่ะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ สุดท้ายแล้วนะคะ เราจะมาบอกวิธีการเทรนต้นพลูด่างของเรานะคะ ให้เลื้อยไปตาม ไม้ยาวๆนี้นะคะ เราก็ใช้เป็น เข็มกลัดนะคะ ง่ายๆเลยเนาะเข็มกลัดที่มีภายในบ้านนะคะ ก็ วางเขาไว้อย่างนี้นะคะ ให้ติดกับไม้นี้เลยนะคะ ง่ายๆแบบนี้เลยค่ะ